แล้วสวัสดีเพื่อนชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมครับ Poonzazatv ครับ นี้นะครับผมก็จะมาเล่น Neo Nectar นะครับ ถามว่าทำไมคลิป Vanguard Zero ลงช้าจังเลยครับพี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป Aqua Force กับ Merida ที่ clan ใหม่ออกมาให้ดูนะ ประมาณนี้ฮะ จี อาร์ ผมแม่งมีอย่างละใบ แล้วแม่งเป็น จี อาร์ ที่ Persona Blast ไง มันต้องหงายตัวเองไง ซึ่งแม่ง ผมเหมาตู้อะครับ ผมยังไม่ได้ทุกคนดังนั้น โปรดรอก่อนนะครับ ถ้าผมได้เมื่อไหร่ผมจะมารีวิวแน่นอน ส่วนนารุคามิเนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวน่าจะประมาณอีกวันหนึ่งนะครับทำคลิปได้นะ วันนี้ก็เรามาดูเนโอกันก่อนนะครับผมแค่เห็นดิสเนโอผมแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าผมไม่ได้ใส่ตัวหงาย dam เนาะเออก็แล้วแต่คนเนาะผมกะว่าจะแบบว่าปิดให้ตายไปเลยแบบ ไม่ต้องเหลือ dam แล้วนะครับ เพราะว่าเหลือ dam ไปก็งั้นๆนะ <laughs> ผมว่านะ คือเนโอถ้าปิดไม่ได้ก็คือแพ้เลยนะครับ เพราะว่าของเขาจะหมดเนี่ย ประมาณนั้นมา
咲き誇る花に抱かれて眠りなさい。
เจอกับคางเงโร่ฮะ สู้ยากอะเนี่ยเนโอเจอคางเงนะฮะ แต่คางเงก็โดน nerf ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมว่าสู้ได้แหละนะ โอเค ไม่เปลี่ยนนะฮะ Stand up Vanguard แล้วผมแลก skin โทคาฮามาด้วยนะครับ รักนะครับ ลูกรักแรกอยู่แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่ามีลูกรักเป็นไทโยอีกนะครับ ไม่แน่อาจจะเติมนะครับ ซื้อไทโยนะครับ <laughs> รักกว่า <laughs> โกบาราดินไง Stand and draw ครับ โอเกตสามโอ้โอ้โอ้เยอะเยอะมาก <laughs> เยอะจังเลยนะครับ ไลค์ครับผม ขอครับ โจมตี ใส่ vanguard ได้เช็ค ไม่มี trigger นะ skill ของตัวนี้ฮะ เปิดการ์ดให้เป็นสุดกองสเปรย์คอการ์ดหนึ่งใบในสภาพ rest เอาเป็นเกรดสองแล้วกันนะ เกรดหนึ่งดีกว่า เอาไว้เรียกได้ด้วยนะครับ เกรดหนึ่งตัวนี้ แต่ว่าผมใส่มาน้อยเพราะที่มันเต็มอ่ะ คุณดูดิ เห็นไหมมีเพียแล้ว มีทิ้งตายแล้ว ก็ใส่ตัวนี้ได้สองใบนะ พยายามยัดแล้วนะ ผมอยากใส่สี่เลย แต่ว่าไม่ไหว นะครับ Stand and Draw ของคางงิโร่นะครับ ไลท์นะครับตาโกนิก อะไรสักอย่างตีไงแดม กดคอนโลเสิร์ช พี จี เอาแวนตีนะครับ น่าจะเจอโอเวอร์ลอดแล้วนะ จะชนะโอเวอร์ลอดยังไงมาดูกันเนี่ย อาจจะชนะได้อยู่ โจมตีแวน ตีสิบสอง
ダメージチェックゲット。
ได้แล้ว draw trigger ฮะ สวย อย่างน้อย ก็มี trigger ให้นะครับ
スタンドアンドドロー。
แต่ stand ผมรีได้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะ ride ตัวก๊อปชื่อนะ
ライド。
ยิ่งจะเปลี่ยนตัวก๊อปชื่อเป็นตัวตีฮิตหงาย dam ก็ได้นะ ผมว่า แต่ผมอยากเล่นอย่างนี้ไง มันได้เก็บของด้วยอ่ะ ตัวก๊อปชื่อ อ่ะ คอฮะ
お願い。
แล้วก็ตีเลยนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ได้ trigger check
ドライブチェック。ゲット。
ได้แล้ว
スタンドトリガー。
โอ้โห stand บ้าบอนะครับ ได้ตอนนี้ครับ ผมใส่ stand แค่สองใบเองนะ อยู่มืออีกใบหนึ่งไง ครบแหละนะฮะ ไม่ได้ใช้แล้ววันนี้ โอ้ย ตัวตีคิดไง dam นะ สวย ตีฮะ
アタック。
damage check โอ้โห สี่ใบ what the fuck โอ้โห โคตรสวยฮะ <laughs> เป็น damage ที่สวยมาก นี่มันคาถาเงาแยกร่างใน damage zone นะครับ สิ้นเดือนนี้ผมจะได้โทรศัพท์ใหม่แล้วนะ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าคลิปอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ เจอเป็นดราโกนิก ดราโกนิกอะไรวะ <laughs> ลืมลืมดราโกนิกเบดมาสเตอร์ เออ ลืมชื่อได้ยังไงวะ โอ้ย ผมโดนเยอะเลยเว้ยตอนนี้แย่แล้วนะครับ แย่จริงๆแล้วนะครับ
ダメージチェック。
damage check ครับ พี จี ฮะ แย่แล้วฮะ เมื่อกี้เห็น พี จี ติดอยู่กันสองใบ มันจะมาอีกใบหรือเปล่า ไม่มี trigger ฮะ damage check ครับ
ダメ ージチェック。
ออเพีย
スタンドアンドドロー。
อย่างไรดีวะ stand draw ฮะ โอเค ride เป็น ลานางฮูรัตผู้เป่งบาน อะไรไม่รู้ลืม
きらめくつぼみよ、
แต่ไม่รู้เรียกว่าอาชาร่างแรกร่างกินสาม
今こそ花開け。ラナンキュラスの花乙女アーシャにライド。
ไลโด เอ๊ะโทโคฮาจังน่ารักมากเลยนะครับ สไตล์เจเนเรชั่น
ジェネレーションゾーン解放。
โซไรโดเจเนเรชั่น
我が輝ける未来にストライドジェネレーション。
เออสไตล์สกิล
スキル発動。
เออคอเป็น ขอไม่คอฮะ เลือกคนนี้มา superior call แทน
スペリオルコール。
superior call ครับ แล้วก็ ยังไงดี ตอนนี้พลังมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ดังนั้น ผมว่าผมจะข้อคนนี้ไว้ข้างหลัง
来て。
skill ทำงานนะ Generation Break เลือกหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่ชื่อเหมือนกันทุกใบในสนามจะบวก ห้าพัน โอเค แล้วก็ผมว่าผมจะ call ตัวนี้นะครับ
お願い。
แล้วก็ call คนนี้ฮะ
お願い。
แต่ skill van ก็จะไร้เปล่าเปล่าประโยชน์ไปหน่อยนะ ช่างมาแล้วกันนะ ตีเลยแล้วกัน ตีเลยนะครับ ไม่ดีก็ต้องให้ van ตี hit อยู่ดี ใช่ใช่ใช่
リアガードにアタック。
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วต้องให้ van ตี hit นะฮะ แล้วก็ให้ van โจมตีเลยนะครับผม
ヴァンガード
เพราะว่าอยากได้ฮิวด้วยนะครับ
ファーストチェック。
Triple Drive Check นะครับ
セカン ドチェック。
Second Check ครับ ได้แล้ว heal trigger สวยครับผม พลังให้ rear guard ฝั่งซ้าย
サー ドチェック。
Third Check ครับ ไม่มี trigger ครับ skill ของ Vanguard เมื่อตี hit นะครับ superior call การ์ดที่ชื่อเหมือนกันใน rear guard ได้หนึ่งใบครับ superior call โอเค จากนั้นก็ให้ตัวนี้โจมตีครับ สองหมื่นหนึ่งตีไปก่อน ไม่ใช้เทคครับ damage check draw trigger ฮะ ไม่เป็นไร ข้างนี้ตีถึง สามหมื่นนะครับ ตีเข้าอยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช้เทคครับ ตีไม่เข้าแล้วครับ Perfect Guard เนาะ อือฮึ คังซิงกาด ทานอินโด Stand and Drone Strike Generation ก็น่าเป็นมุสตาฟาเล่นกับ มุสตาฟากับ เบรดมาสเตอร์ combo ภาษาสามัญของภาค J นะ เหมือนเขาจะไม่เล่นเป็นเดอะครอสแล้วเนี่ย เหมือนจะเล่นเป็น อ่า Descendant ผสมกับ Descendant ผสมกับเบสมาสเตอร์เนาะ แบบ combo ตีสองคีนะฮะ เกือบสองรอบนะ ถ้าผมโดนคีผมอาจจะตาย แต่ผมคิดว่าคางนี้ไม่ใส่คีหรอกฮะ ไม่ใส่หรอก ผมเชื่อ นะ
ダメージチェック。
เชื่อมั่น โอเค ได้ trigger ด้วยฝั่งนู้นก็จะตีไม่เข้าไปนะครับ skill ของมุตาฟานะได้ counter charge หนึ่งนะครับ draw trigger ฮะ ยับปิ ตอนนี้ normal โอ้โห draw trigger ห่วย โอเค
ダメージチェック。
เอื้อ ตีเข้าแล้วนะฮะ ไม่มีกันเลยนะตานี้ ยาเบ้แล้วนะครับ ถ้าเขามีกันเยอะมาก ผมอาจจะแพ้ได้นะครับ
スタンド
ขอดู
ドロー。
อืม น่าจะได้อยู่นะ ไป Generation Zone Release ไป สไตล์เป็น คนนี้
ジェネレーションゾーン。カロー。今始まる希望の季節。
โซไรโด Generation โอ้โห อาชา เชี่ยละ <laughs> เชี่ยละนะครับ สไตล์สกิล ดีไหม กดไปเลยก็ได้
スキル発動。
Superior Call
スペリオルコール。
skill ฮะ Superior Call
スペリオルコール。
โอเค กดเทคคนนี้นะครับ
ジェネレーションブレイク。
Superior Call เกรดสองมาไว้ข้างหลัง จากนั้นก็เริ่มตีได้เลยนะครับ
スペリオルコール。
ผมต้องได้ trigger ด้วยใบหนึ่งนะครับ ซึ่งยากมากนะครับ battle ตี rear guard ฮะ
リアガードにアタック。
ตี rear guard ฮะ
リアガードにアタック。
โอเค จากนั้นก็ให้ vanguard โจมตีฮะ
ヴァンガードにアタック。
มี drop ห้าใบนะครับ ที่เป็น normal unit มีพอดีเลยนะครับ เก็บการ์ดห้าใบนั้นแล้วก็ superior call ได้นะครับ ดังนั้นผมจะเลือกตัวนี้กับตัวนี้ฮะ เอ่อ อีกตัวเป็น ตัวนี้แหละ เออ Superior Call มาให้หมดเลยนะครับ Superior Call ฮึบ โอเค
スペリオルコール。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว Battle Phase จะหมดนะครับ รีบรีบรีบหน่อยนะครับ
ファーストチェック。
Triple Drive ฮะ ขอ trigger ใบหนึ่ง ขอ trigger ใบหนึ่ง
セカンドチェック。ゲット。
ได้แล้ว heal trigger
ヒールトリガー。
พลังข้างนี้ฮะ Search check
サードチェック。
ไม่มี trigger ฮะ ไม่เป็นไร คังเซงการ์ดนะฮะ อีกทีฮะ
ヴァンガードにアタック。
heal guard นะฮะ จะมีครบสี่รอบหรือเปล่านะครับ โจมตี vanguard ครับ
ヴァンガードにアタック。
skill ฮะ
ジェネレーションブレイク。
Generation Break Superior Call ฮะ ตัวฟ้าๆออกมานะครับ
スペリオルコール。
ฮิวการ์ดครับ มีอีกไหมเนี่ย หมดเถอะนะครับ หมดเถอะนะครับร้อง ตีฮะ รอบสุดท้าย เออ สวยงามครับผม
やった
หยัดนะ หยัดนะวาตาชิโนกาจิ โอ้ย ชนะได้นี่ดวงล้วนๆเลยนะครับ ได้ฮิวค่อนข้างบ่อยนะเกมนี้ คือถ้าทิกไม่ตกบ่อยนี่ก็ไม่น่าชนะครั้งนี้ได้หรอกครับผมว่า นะ อุ้ย ได้ซองแล้วนะครับทุกคน พอดีเลยนะ สามพันห้าแสน เอาละ เราไปสุ่มกันก่อนจากไปจากใบเดียวนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ผมขาดแล้วผมต้องการอะไรรู้ไหม ผมต้องการ จี อาร์ นะครับ ของ อาร์เมอร์บิล กับ อ่า Aqua Force นั่นก็คือ โอลิเวียจังนะครับ ใบนี้กับ แลมบอส นะครับ ซึ่งผมมีแค่ซองเดียวนะครับทุกคน แล้วบล็อกหน้าเป็นโกด้วยนะครับ ดังนั้นผมต้องเปิดให้ได้นะครับ นี่นี่นี่นิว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  เน่เน่เน่เร็วเร็วเร็ว ไปเถอะ ไอ้เกลือเอ้ย